บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
พรุ่งนี้โอนเงินค่ะคุณผู้ชมตรวจสอบเช็ครายชื่อประกาศรายชื่อผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐแจกเงินหมื่นเป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีแบบพร้อมเพย์ใครบ้างได้รับสิทธิ์ใครยังคงไม่ได้รับการโอนเงิน 10,000 บาทคลิปนี้ไม่ควรพลาดนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะและนอกจากนี้นะคะติดตามความคืบหน้าในการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจสำหรับเฟส3เฟส4กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนรับเงินหมื่นด้วยเช่นกันรับเมื่อไหร่รับอย่างไรติดตามกันเลยค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศติดตามความคืบหน้านะคะในการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจแจกเงินหมื่นเป็นเงินสดสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปพรุ่งนี้รับเงินค่ะแต่จะได้รับทุกคนหรือไม่มาฟังกันเลยค่ะล่าสุดกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังนะคะออกมาแจ้งประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจแจกเงินหมื่นเป็นเงินสดในเฟสที่ 2 ให้ตรวจสอบสถานะในการเข้าร่วมโครงการได้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐใครขึ้นสถานะบัญชีพร้อมโอนเงินนะคะก็จะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือในวันพรุ่งนี้ 28 มีนาคม 2568 ซึ่งต้องบอกว่าทางกระทรวงการคลังแจ้งชัดว่าตอนนี้พี่น้องประชาชนยังคงไม่ได้รับการโอนเงินประมาณ 30,000 กว่ารายให้ไปดำเนินการติดต่อผูกบัญชีพร้อมเพย์แล้วก็เช็คบัญชีพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยใครที่ไปดำเนินการแล้วนะคะภายในวันที่ 25 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมาและรายชื่อขึ้นบนแอปพลิเคชันทางรัฐตรวจสอบสถานะขึ้นสถานะว่าบัญชีพร้อมโอนแล้วนะคะก็จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินในวันที่ 28 มีนาคม 2568 เป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีพร้อมเพย์ร่วมแสดงความยินดีด้วยลูกหลานเช็คให้กับกลุ่มผู้สูงอายุด้วยนะคะท่านจะได้ชื่นใจว่าท่านไม่ได้กลายเป็นกลุ่มตกหล่นแล้วก็เตรียมความพร้อมที่จะได้รับการโอนเงินในวันพรุ่งนี้ค่ะส่วนใครที่ตรวจสอบสถานะนะคะยังไม่ได้รับสิทธิ์ในการโอนจะมีการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนไปดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้เรียบร้อยแล้วก็ดำเนินการให้เรียบร้อยจะมีการโอนซ้ำรอบที่3เดือนเมษายนตรงกับวันที่ 28 เมษายนนี้ไปดำเนินการให้เรียบร้อยหากไม่ดำเนินการพ้นสิทธิ์จากเดือนเมษายนตรงกับวันที่ 28 ที่เขาจะมีการโอนรอบสุดท้ายจะกลายเป็นกลุ่มตกหล่นและท่านจะกลายเป็นคนที่ไม่ได้รับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทด้วยเช่นกันค่ะเอาละค่ะเตือนแล้วนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้พรุ่งนี้มีเงินเข้าร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะและนอกจากนี้นะคะก็ติดในส่วนของการเดินหน้าโครงการจ่ายเงินกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทให้กับพี่น้องประชาชนในส่วนของเฟสที่ 3 นะคะอายุ 16 ปีถึง 20 ปีค่ะแจกเงินก่อนสงกรานต์เงื่อนไขหลักเกณฑ์จะเป็นอย่างไรนะคะรวมไปถึงในส่วนของ DGA นะคะออกมายืนยันว่าระบบพร้อมทั้งเรื่องของการเติมเงินการจ่ายเงินแล้ว รวมไปถึงพี่น้องประชาชนในเฟสที่ 4 แล้วก็กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนั่นจะพาคุณผู้ชมไปย้อนติดตามในส่วนของท่านนายกรัฐมนตรีค่ะที่มีการพูดถึงเรื่องของโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะที่ 1 ระยะที่ 2 ระยะที่ 3 แล้วก็เฟสถัดๆไปที่จะเกิดขึ้นในอนาคตผ่านระบบดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทด้วยเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
อันนี้ขอย้ำให้ความมั่นใจนะคะว่าทุกกลุ่มจะได้รับเรื่องของ Digital Wallet นะคะในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนี้นะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นกังวลนะคะอันนี้จริงๆแล้วเนี่ย ที่ select กลุ่มแรกมาก่อนเนี่ยเพราะว่าจริงๆมันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีด้วย บางคนอาจจะ พูดว่าเอ้ยทำไมไม่ให้เงินสดเหมือนเดิมนะคะจริงมันเป็นนโยบายในเรื่องของ Digital Wallet ตอนแรกแต่จริงๆยังไงก็ตามพื้นฐานของที่มาทั้งหมดคือการกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยเข้าไปสู่เทคโนโลยีด้วยอันนี้คือสิ่งที่ตั้งใจนะคะตั้งแต่ตอนหาเสียงเลือกตั้งแล้วนะคะแต่ทีนี้เนี่ยระบบมันต้องใช้เวลาและเข้าใจว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยเดือดร้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบแรกที่เป็นเรื่องของเงินสดไปเนี่ยก็คือจำเป็นมากแต่ตอนนี้เนี่ยพอเรื่องระบบใกล้จะเรียบร้อยแล้วนะคะก็กลับมาเป็นดิจิทัลวอลเล็ตที่จะต้องเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบผ่านเทคโนโลยีไปด้วยแล้วก็แน่นอนว่าการให้ข้อมูลเนี่ยมันไม่จบแค่นี้นะมันจะยังมีประโยชน์อื่นๆอีกมากมายนะคะในการที่ มีฐานข้อมูลของพี่น้องประชาชนไว้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเกิดอะไรขึ้นหรือว่าแม้กระทั่งอีกหน่อยจะเป็นเรื่องของการเยียวยาต่างๆเนี่ยเราก็จะจับกลุ่มเฉพาะกลุ่มได้รู้ว่าคนพื้นที่นี้อายุเท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นการทำงานที่ง่ายแล้วก็รวดเร็วขึ้นอย่างเช่นเมื่อก่อนมีบอกว่าต้องรอนานมากกว่าจะได้อะไรจากรัฐบาลเนี่ยแหละค่ะเป็น process ที่มันจะสั้นลงเยอะมากๆแล้วก็ช่วยพี่น้องประชาชนได้ทั่วถึงจริงๆนะคะประมาณนี้โอเค
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ